ไป ไปเรียกผู้จัดการคุณมา
พี่คะ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ แกโดนไล่ออก
คาปูชิโน่สองลาเต้สองมอคค่าสอง แล้วก็เอาเค้กมาสิบชิ้น
เออพี่คะ มากันแค่สองคนสั่งเยอะแยะขนาดนี้จะกินหมดเหรอคะ
นี่คุณ เราจะสั่งอะไร คุณมีหน้าที่เสิร์ฟก็พอ คุณกลัวเราไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะพี่ แค่รู้สึกเสียดายของสั่งเยอะขนาดนี้ พี่รู้ไหมที่บ้านบนดอยของหนูอะกินอิ่มได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
นี่คุณ เราสั่งเยอะแล้วไง ไม่เกี่ยวอะไรคุณเหรอ
อืมมันเสียดายของค่ะ
ไป ไปเรียกผู้จัดการคุณมา
พี่คะ
ผมสั่งให้คุณไปเรียกผู้จัดการคุณมา
อ้าวคุณนพไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ผมว่าพนักงานคุณคนนี้สมองน่าจะมีปัญหา ผมสั่งเยอะแล้วเกี่ยวอะไรกับเขา พนักงานอะไรเนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะ เขาน่าจะมีปัญหาจริงๆละค่ะ เดี๋ยวดิฉันน่ะ จะหักเงินเดือนแกซะเลย
ผมว่าหักเงินเดือนอะคงไม่มีประโยชน์ ต้องไล่ออก
หนูขอโทษด้วยค่ะพี่
ขอโทษตอนนี้ไม่สายกันไปเหรอ
คุณแพท ไล่เขาออกเถอะ ถ้าไม่งั้น เราจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
งั้นก็ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ แกโดนไล่ออก ออกไป ไปได้แล้ว ไป ทางเราต้องขออภัยจริง ๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะรีบให้พนักงานน่ะทำให้เลยค่ะ
ได้ หนู หนูชื่อมะนาวใช่ไหมครับ
รู้ชื่อหนูได้ยังไง
นี่ส้ม ถ้าเรามีงานหนักหรืองานเบาเนี่ย หรือว่ารวมทางงานขัดห้องน้ำเนี่ย สั่งให้มะนาวอะไปเป็นคนทำตอนเนี้ยพ่อแกป่วยหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลอ่ะสองแสนเลยนะ ยิ่งเป็นนักศึกษาจบใหม่ ตอนเนี้ยให้งานหนักจะไล่ออกยังไงอ่ะ มันก็ไม่ไป
งานที่เนี่ยไม่เหมาะสมกับน้องหรอก บริษัทพี่อ่ะมีตำแหน่งว่างอยู่หนึ่งตำแหน่ง ไม่รู้ว่าหนูจะสนใจหรือเปล่า บริษัทพี่อ่ะมีข้อดีข้อหนึ่งคนที่สมัครเข้าได้ จะมีเงินรางวัลสองแสนหนูสนใจอยากไปทดลองดูหรือเปล่าล่ะ
จริงเหรอคะ
พี่ล้อเล่น อันเนี้ยนำบัตรพี่ พรุ่งนี้เช้า8โมงไปหาพี่ที่บริษัทนะ
ขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะรีบไปหาเลยนะคะ
ครับ